กับผมร้อยโทชาญชัยรุนสืบ ตำแหน่งปัจจุบันนะครับครูวิชาทหารม้าศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามครับ เริ่มรับราชการนะครับหรือเริ่มจาก น้องสุดท้องของกองทัพบกก็คือ นะครับเป็นพลทหารผลัดหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับอยู่ที่ กองร้อยสนับสนุนการช่วยรบกรมรบพิเศษที่สอง ศูนย์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้สอบ เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายสิบทหารบกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่สิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากนั้นก็เอาเหล่าทหารม้าจากนั้นก็ลงบรรจุที่กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในตำแหน่ง พลลาดตระเวน หลังจากนั้นรับราชการมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ได้ สอบคัดเลือก เข้าเป็นทหารปกครองนะครับ ที่โรงเรียนนายสิบทหารบก ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นปฏิบัติหน้าที่สามปีครับก็ได้มีโอกาสปรับย้ายมารับราชการที่ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามจนถึงปัจจุบันครับ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ได้ได้กล่าวกับกับผมตอนที่ฝึกว่าเขาจะสอนว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขด้วยการฝึกนะครับถ้าถ้าเราหมั่นฝึกฝนตัวเองนะครับแล้วก็จะต้องเวลาไปทำงานเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาตัวรอดแล้วก็พาลูกทีมเรารอดได้เหตุการณ์ที่ ประทับใจก็คือหลักสูตรทหารเสือราชินีที่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้เข้าพระรับพระราชทานกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ พระราชวังดุสิตครับ สำหรับตัวผมเองก็รับราชการมา ประมาณสิบห้าปีนะครับก็มีโอกาสได้ ทำงานสนามนะครับไม่ว่าจะเป็น กองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนั้นไปปฏิบัติราชการที่ กองพันทหารม้าที่หนึ่งสามห้า ชกยะลาหนึ่งหกคือมีโอกาสได้ขึ้นทำงานราชการสนาม ที่กองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับตั้งแต่ขึ้นตั้งแต่ บรรจุครั้งแรกได้ปีหนึ่งก็ขึ้นทำงานนะครับก็ประทับใจในเรื่องของเรามีโอกาสที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ในการสกัดกั้นยาเสพติด นะครับที่จะมาจากปฏิวัติประเทศเพื่อนบ้านตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของการซุ่มโจมตีขบวนค้ายาเสพติดระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่ว่าแต่ก่อนก็จะเป็น พวกว้าแดงที่ก่อนดังๆนะครับก็มีหลายเคสนะครับก็เป็น เป็นที่เป็นที่ภูมิใจเพราะว่าถ้า ยาเสพติดเนี่ยถ้ามันหลุดเข้ามาภายในประเทศแล้วก็จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยต้องไปนะครับ ติดกับยาเสพติดแล้วก็ทำให้ประเทศชาติจะไม่ไม่เจริญรุ่งเรือง อย่าเพิ่งนึกกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับถ้าเรานึกกลัวแล้วเนี่ยนะครับ มองอนาคตข้างหน้ามันยังไม่เกิดขึ้นถ้าเรากลัวแล้วก็จะเกิด ความท้อนะครับท้อแล้วก็ ท้อถอยถดถอยหดหู่สุดท้ายเราก็จะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับยอมรับมันก็จะทำให้เกิด ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องในวันกองทัพไทย ครับอยากจะฝากถึง เยาวชนแล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับรุ่นเยาวชนรุ่นใหม่ครับพื้นแผ่นดินไทย กว่าจะเป็นพื้นแผ่นดินไทยเราได้จนทุกวันนี้ นะครับบูรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะครับได้ทำการปกป้องพื้นแผ่นดินไทย และรักษาเอกราช ผม ในฐานะ เป็นทหารของกองทัพบกคนหนึ่งรู้สึกภาคภูมิใจและประทับใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินไทยตลอดจน รักษาไว้สืบต่อให้กับลูกหลาน ของประชาชนชาวไทย สืบชั่วลูกชั่วหลานครับ